วันนี้หลังจากส่งลูกไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำความสะอาดบ้านนะคะ วันนี้ไม่มี plan จะออกไปไหนนะคะ ก็ทำความสะอาดบ้านวนไปค่ะแต่เห็นกระดาษโน้ตแวบๆนะคะ เห็นกระดาษนี่รู้เลยนะคะ น้องอ้ำต้องจดรายการของให้แม่ซื้อแน่นอนค่ะกะว่าวันนี้จะไม่ออกไปไหนแล้วนะ แต่ก็ต้องออกไปซื้อของให้น้องอ้ำนะคะ เวลานางมีของที่จะต้องใช้นางก็จะจดใส่กระดาษโน้ตไว้แบบนี้เลย นางไม่บอกแม่นะคะ เพราะกลัวแม่ลืมค่ะ อันนี้คือสบู่เห็ดเมลัสมาของแบรนด์สมุตโตะนะคะ เนื้อฟองเขานุ่มและหอมมากเขาแถมตาข่ายตีฟองมาให้ด้วยนะคะ ขั้นตอนการล้างหน้าก็คือสำคัญมากๆเลยต้องล้างให้สะอาดค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือลงตัวบำรุงผิวกันค่ะ เซรั่มก็คือแบรนด์เดียวกับสบู่เลยค่ะ เป็นแบรนด์สมูทโตะนะ น้องชื่อว่าอาบูติน Melasma Whitening Gel ค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อเจลแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเจลใสซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวดูอ่อนวัยด้วยค่ะ แนะนำให้ใช้คู่กับสบู่เห็ดเมลัสมานะ จะเห็นผลไวขึ้นนะคะ หาซื้อง่ายตามเซเว่นทั่วไปเลยจ้า เสร็จแล้วก็ออกไปซื้อของให้น้องอ้ำกันจ้า วันนี้นางให้แม่ซื้อสันปก ปกใสลูกปัดแล้วก็กระดาษสีนะคะ วันนี้แม่ก็ได้มาครบนะคะ ได้ครบแล้วก็กลับบ้านกันจ้า แต่ขอแวะซื้อน้ำหวานสักหน่อยค่ะ เป็นมนุษย์น้ำหวานนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ติดหนักมาก